เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับผม เอาคลิปนี้พาไปอยู่กับกระป๋อมกาเถาคือเรา 6,600 ซื้อๆเพียงๆ เบียดสีเขียวๆครับ หอยบกกองกิเลียนทางสางโค้ง CKK นางงานเมามือนี้ว่าเสียวจัก200ครับ ค่าขี่รถไกลมาตำกี่เหอะ ก็ได้ค่าน้ำแข็ง โยมโยมหัวหน้า ทางแห้งๆ แน่ติดหัวต่อแล้วนี่ เอ้ย อีก ตำ10 บาทครับบาทละเศร้าบาทละเศร้า10 บาทกับ200พอดี ไป เอาถอยถอยถอยเอา ต่อเด้อที่ห้องดาก เฮ็ดออกให้เพิ่นแน่ โอ้ย พูดแล้วเว้ย สมกับเงิน200อยู่เว้ย เอาเบิบเขาหัวหน้า อ้าวบ่ได้ออกเหี่ยวออกแห้งเลยเว้ย ห่วยได้ขอนมานำ แทงเข้าไปกระจังหน้าล่ะ สร้างหาบ อ้าว ถอย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด ได้หยังมาแหน โอ้ 200 จั่งใดมาตำดนแถว โอ้ ไถนาไร่ละ 200 ไถดนเติบเลยเนาะ เอาไปสู้ต่อ หัวหน้า เอาเห็นพอคลิปพอเคิบนะ ไป ไปโลดเลย เออ นั่นแล้ว เอาเบิบไปอีก ครูบา โอ้ บึบ เอ้า ยกล้อไปเลย รถรุ่นนี้บักกิ้งนาบ่แล่นนะครับ สามารถปลดเอาไว้เฮือนก็ได้เด้บักกิ้งนานี่ ยามสิเลี้ยวก็จับหางมันซีกเอา โว้ว โอ้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ